อาจารย์หมอช้างเผย ช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ ชีวิตพลิกสำหรับชาวราศีเมถุน ดวงชะตาฟ้าหลังฝน การงานเจริญก้าวหน้า การเงินจะได้รับข่าวดี ดวงทางโชคลาภของท่านยังคงเป็นคนดวงดีที่สุด มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีจากการถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ อาจารย์หมอช้างทักชาวราศีเมถุน ช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตพลิก ดวงชะตาฟ้าหลังฝน การงานเจริญก้าวหน้า การเงินจะได้รับข่าวดี โชคลาภวาสนาท่านยังคงเป็นคนที่ดวงดีที่สุด มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีภายในเดือนนี้ กราบสวัสดีชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชยันโต Channel วันนี้ทางช่องของเราได้คัดสรรคำทำนาย ที่อาจารย์หมอช้างได้กล่าวถึงชาวราศีเมถุน มาถ่ายทอดให้ชีวิตของท่านได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง ถือว่ายังคงเป็นข่าวดีสำหรับชีวิตของท่าน และจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลง มีดวงดาวสำคัญหลายดวง มีอิทธิพลต่อราศีของท่าน ความวุ่นวายต่างๆที่ได้พัดผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน สิ่งเหล่านี้ได้ผ่านพ้นไปจากชีวิตของท่านภายในกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป คำว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ พายุได้พัดผ่านพ้น ปลายท้องฟ้ายังคงกลับมาสดใส ชีวิตของท่านก็จะได้พบกับแสงสว่าง การงานจะมีดวงดาวมาส่งเสริม ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิต เพราะท่านได้รับแรงอิทธิพลจากดวงดาวบางดวง และเป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะแรง แต่ความรุนแรงจะส่งผลไปในทางด้านที่ดี ให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์ ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสำหรับชีวิตของท่านในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ดวงโชคลาภวาสนายังส่งผลที่ดีมาสู่ชีวิตของท่าน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับเรื่องของโชคลาภวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับชีวิตของท่านในช่วงนี้ สิ่งไหนที่เป็นของท่าน สุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นน้ำมือของท่านอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นเดือนที่ชีวิตของท่านนั้นจะได้พ้นเคราะห์กรรม ให้ท่านนั้นอดทนเฉพาะ2 สัปดาห์แรกของเดือนเท่านั้น ท่านจะได้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเมื่อผ่านพ้นหลังวันที่ 18 ตุลาคมไปแล้ว ใครรอลุ้นรับโชคลาภวาสนา ชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมาย และมีโอกาสถูกหวยรวยโชค ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน โชคลาภวาสนาจะเข้าข้าง โชคลาภจะเข้ามาให้ท่านนั้นมีลุ้นโดยตลอด ถือว่าเรื่องของโชคลาภวาสนาไม่เข้าใครออกใคร สำหรับชาวราศีเมถุนที่ท่านจะได้รับในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างโชคลาภวาสนายังคงเข้าข้าง ให้ท่านนั้นเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ถือว่าชาวราศีเมถุน ท่านมีดวงดาวที่แรง บวกกับมีดวงดาวหลายดวงด้วยกัน ที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของท่าน ส่งผลให้ท่านนั้นทำในสิ่งต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย และสำหรับเรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุน ท่านจะมีรายได้ที่หลากหลายในช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้ ส่วนแบ่งของท่านก็จะมาหลากหลายช่องทางจะเข้ามาในช่วงนี้ และจะเป็นเรื่องของน้ำพักน้ำแรงมากกว่า การเงินของท่านคึกคักแบบจัดเต็ม ถือว่าการเงินของชาวราศีเมถุนไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ ท่านจะได้รับข่าวดีสิ่งที่ท่านนั้นได้ลงทุนไปหลายเรื่องราวด้วยกัน ชีวิตของท่านจะได้ปรับตัวไปในทิศทางที่ดี ท่านมีโอกาสได้รับรายได้หลากหลายช่องทาง มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ สิ่งของที่ได้หายไป ท่านมีโอกาสจะได้คืน แต่สำหรับเรื่องการเงินในเรื่องบางเรื่อง อย่างเช่นประเภทหนี้สิน การทวงหนี้ เงินที่ท่านนั้นรอคอยอยู่นานแสนนาน ท่านอาจจะไม่ได้มาตามที่กำหนดที่ท่านนั้นรอ ช้าบ้างตรงเวลาบ้าง ให้ท่านนั้นวางแผนให้ดี แต่เงินทองที่เป็นทรัพย์สินของท่าน ท่านจะได้คืนอย่างแน่นอน ถือว่าเรื่องของการเงินแรงไม่แพ้เรื่องการงาน ท่านจะนำเงินเหล่านี้มาเปย์ตัวเองให้มีความสุข เป็นจังหวะที่มีการบริหารจัดการการเงินได้อย่างลงตัว ท่านมีโอกาสได้จับเงินก้อน และจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดจนเหลือใช้เหลือเก็บ ถือว่าเป็นข่าวดีและมีโอกาสได้รายได้เพิ่มพูน เงินจะมาแบบรวดเร็วทันใจ สำหรับบางเดือนที่ผ่านมานั้น ท่านจะต้องรอพอสมควร แต่สำหรับช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้ ถือว่าทำปุ๊บได้ปั๊บ และมีการเงินที่มั่นคงแข็งแรง มีรายได้ที่ดีมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องการเงินที่เป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีเมถุนเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องของการงาน เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมถุน เมื่อผ่านพ้นกลางเดือนตุลาคมไปแล้ว สิ่งไหนที่ยังคงสร้างปัญหาให้กับชีวิตของท่าน การงานอะไรที่ยังคงติดขัด ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงได้ด้วยดี ชีวิตของท่านจะพ้นเคราะห์กรรม เมื่ออาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทักไว้ครั้งนี้ ถือว่าทำนายไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ ชีวิตของท่านเจอแต่เรื่องยุ่งๆยากๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่หลังจากนี้จะมีดวงดาวบางดวงได้โคจรมาประจำราศีวันเกิดของท่าน และดวงดาวที่ได้มาประจำราศีนั้น ถือว่าค่อนข้างที่จะแรง คำว่าแรงก็จะส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้น แรงด้วยประโยชน์ทั้งนั้น ท่านก็จะมีความคิดมีไอเดีย มีความคิดที่สร้างสรรค์มากกว่าปกติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะมาทำให้การงานของท่าน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไร้อุปสรรคขวากหนาม ท่านยังคงเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น และมีความมานะบากบั่น สำหรับกิจการงานไหนที่ยังคงสร้างปัญหาหรือทำให้ท่านนั้นทุกข์ใจ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ยื่นมือเข้ามาช่วยเจรจาต่อรอง ส่งผลให้กิจการงานของท่านลุล่วงไปได้ด้วยดี และเมื่อผ่านกลางเดือนตุลาคมไป ท่านมีโอกาสได้รับพิจารณาเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น มีการเงินที่มั่นคง ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งของชาวราศีเมถุน และเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ ส่วนเรื่องของความรักอีกเรื่อง ท่านจะสุขสมหวังทางด้านความรักในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ชาวราศีเมถุน ท่านจะได้พบคู่รักของท่านภายในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอน สำหรับคำพยากรณ์และคำทำนายในคลิปวิดีโอนี้ ที่อาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทัก ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่ชาวราศีเมถุนได้เข้ามาฟัง และได้เข้ามารับรู้ ให้ท่านนั้นน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงนี้ ขอให้ชาวราศีเมถุนกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง พิมพ์ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ ส่งลงในใต้คอมเมนต์ ผลบุญที่ท่านได้เคยสะสมมาในครั้งอดีตก็จะมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ช่วงนี้ก็ให้ชาวราศีเมถุนหมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นสร้างกุศลผลบุญให้กับชีวิตของท่าน เพื่อที่จะมาหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านอีกแรง ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีเมถุนเคารพนับถือ ดลบันดาลให้ชีวิตของท่านนั้นประสบพบเจอกับความสำเร็จ ดลบันดาลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จทุกรอบด้าน และให้ชีวิตของท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ และให้ชีวิตของท่านกลับกลายเป็นเศรษฐีจากดวงโชคลาภวาสนาของท่านในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ที่ทางช่องของเราได้คัดสรรมานี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ